พระธรรมยอห์นบทที่สิบ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ผู้ที่ไม่ได้เข้าไปในคอกแกะทางประตู แต่ปีนเข้าไปทางอื่นนั้นเป็นขโมยและโจร แต่ผู้ที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะ นายประตูจึงเปิดประตูให้ผู้นั้น แกะย่อมฟังเสียงของท่าน ท่านเรียกชื่อแกะของท่านและนำออกไป เมื่อท่านต้อนแกะของท่านออกไปหมดแล้ว ก็เดินนำหน้า และแกะก็ตามท่านไป เพราะรู้จักเสียงของท่าน ส่วนผู้อื่นแกะจะไม่ตามเลย แต่จะหนีไปจากเขา เพราะไม่รู้จักเสียงของผู้อื่น คำเปรียบนั้นพระเยซูได้ตรัสกับเขาทั้งหลาย แต่เขาไม่เข้าใจความหมายของพระดำรัสที่พระองค์ตรัสกับเขาเลย พระเยซูจึงตรัสกับเขาอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เราเป็นประตูของแกะทั้งหลาย บรรดาผู้ที่มาก่อนเรานั้นเป็นขโมยและโจร แต่ฝูงแกะก็ไม่ได้ฟังเขา เราเป็นประตู ถ้าผู้ใดเข้าไปทางเราผู้นั้นก็จะรอด เขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบอาหาร ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อลัก และฆ่าและทำลาย เสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ผู้ที่รับจ้างไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงแกะ และฝูงแกะไม่เป็นของเขา เมื่อเห็นสุนัขป่ามาเขาจึงละทิ้งฝูงแกะหนีไป สุนัขป่าก็ชิงเอาแกะไปเสีย และทำให้ฝูงแกะกระจัดกระจายไป เขาหนีเพราะเขาเป็นลูกจ้าง และไม่เป็นห่วงแกะเลย เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา ดังที่พระบิดาทรงรู้จักเรา และเรารู้จักพระบิดา และชีวิตของเราสละเราสละเพื่อแกะ แกะอื่นซึ่งมิได้เป็นของคอกนี้เราก็มีอยู่ แกะเหล่านั้นเราก็ต้องพามาด้วย และแกะเหล่านั้นจะฟังเสียงของเรา แล้วจะรวมเป็นฝูงเดียว และมีผู้เลี้ยงเพียงผู้เดียว <coughs> ด้วยเหตุนี้พระบิดาจึงทรงรักเรา เพราะเราสละชีวิตของเรา เพื่อจะรับชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีผู้ใดชิงชีวิตไปจากเราได้ แต่เราสละชีวิตด้วยใจสมัครของเราเอง เรามีสิทธิ์ที่จะสละชีวิต และมีสิทธิ์ที่จะรับคืนอีก คำกำชับนี้เราได้รับมาจากพระบิดาของเรา พระดำรัสนี้ทำให้พวกยิวแตกแยกกันอีก พวกเขาหลายคนพูดว่าเขามีผีสิงและเป็นบ้า ไปฟังเขาทำไม พวกอื่นก็พูดว่า คำอย่างนี้ไม่เป็นคำของผู้ที่มีผีสิง ผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ ขณะนั้นเป็นเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มเป็นฤดูหนาว พระเยซูทรงดำเนินอยู่ในบริเวณพระวิหารที่เฉลียงของซาโลมอน พวกยิวก็พากันมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่า จะให้ใจเราแขวนอยู่นานสักเท่าใด ถ้าท่านเป็นพระคริสต์ ก็จงบอกเราให้ชัดแจ้งเถิด พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราได้บอกท่านทั้งหลายแล้วและท่านไม่เชื่อ สิ่งซึ่งเราได้กระทำในพระนามพระบิดาของเราก็เป็นพยานให้แก่เรา แต่ท่านทั้งหลายไม่เชื่อ เพราะท่านมิได้เป็นแกะของเรา แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย และจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีผู้ใดอาจชิงแกะนั้นไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาของเราได้ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน <coughs> พวกยิวจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกจะขว้างพระองค์ให้ตาย พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราได้สำแดงให้ท่านเห็นการดีหลายประการของพระบิดาของเรา ท่านทั้งหลายหยิบก้อนหินจะขว้างเราให้ตาย เพราะการกระทำข้อใดเล่า พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่า เราจะขว้างท่านไม่ใช่เพราะการกระทำดี แต่เพราะการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า ในพระธรรมของท่านมีคำเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่า เราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระ ถ้าพระธรรมนั้นเรียกผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าว่า เขาเป็นพระ <coughs> และจะฝ่าฝืนพระคัมภีร์ไม่ได้ ท่านทั้งหลายจะกล่าวหาท่านที่พระบิดาได้ทรงตั้งไว้ และทรงใช้เข้ามาในโลกว่าท่านข่าว คำหมิ่นประมาทพระเจ้า พระเจ้า เพราะเราได้กล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างนั้นหรือ ถ้าเราไม่ปฏิบัติพระราชกิจของพระบิดาของเรา ก็อย่าวางใจในเราเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติพระราชกิจนั้น แม้ว่าท่านไม่ได้วางใจในเรา ก็จงวางใจเพราะพระราชกิจนั้นเถิด เพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่าพระบิดาทรงอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา พวกเขาพยายามจะจับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง แต่พระองค์ทรงรอดพ้นจากมือเขาไปได้ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกและไปถึงตำบลที่เมื่อก่อนนั้นยอห์นให้บัพติศมา และพระองค์ทรงพักอยู่ที่นั่นคนเป็นอันมากมาหาพระองค์กล่าวว่า <coughs> ยอห์นไม่ได้ทำหมายสำคัญใดๆเลย แต่ทุกสิ่งซึ่งยอห์นได้กล่าวถึงท่านผู้นี้เป็นความจริง และมีคนหลายคนที่นั่นได้วางใจในพระองค์ เอเมน โอเคนะครับ ก็ บทเรียนที่นกได้ในวันนี้นะครับ ก็ เรื่องนึงคือเหมือนกับที่แมรี่แบ่งปันมานะครับ คือในเรื่องของเสียงนะครับ ที่พระเจ้าบอกว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเรานะครับ เสียงในโลกเนี่ยมี หลากหลายเสียง แล้วหลายครั้งเนี่ย เราที่เป็นผู้เชื่อเอง เราก็รู้ด้วยว่าเสียงที่เรากำลังฟังอยู่เนี่ย ไม่ใช่เสียงของพระเจ้านะ เราแยกแยะได้นะ เพราะว่าเนี่ยเราเป็นแกะของพระเจ้า เรารู้ละเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงที่มาจากพระเจ้า แต่ปัญหาก็คือหลายครั้งที่แม้เรารู้ดีว่าเสียงเนี้ยมันไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่เรากลับฟังมันนะ เรากลับไม่ปฏิเสธนะ เมื่อมันเข้ามาในชีวิต เราไม่ปฏิเสธ เราไม่ต่อต้าน แต่เราฟัง เราเอออ เรา เห็นด้วย เราจมอยู่กับเสียง จมอยู่กับความคิดเหล่านั้นนะครับ นั่นแหละเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับชีวิตคริสเตียน ชีวิตแห่งความเชื่อ นะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกแล้วว่ามารมาเพื่อลักฆ่าและทำลายนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงของมันที่เข้ามาถึงชีวิตของเรา ก็มีความมุ่งหมายที่จะลักฆ่าและทำลายนะ เบื้องต้นมันลักสันติสุขออกไปจากชีวิตจากใจของเรานะ มันฆ่ามันทำลายชีวิตของเรา เมื่อเรายิ่งฟัง เมื่อเรายิ่งกระทำตามเสียงของมันนะครับ เสียงของมารบางครั้งอาจจะมา แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้มีพิษสงอะไรนะ มันก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดี เราก็เลยฟัง เราก็เลย อ่า เราก็เลยเอออ เราก็ไม่ได้ปฏิเสธ นะ แต่ว่าพระ ต้องไม่ลืมว่าพระคัมภีร์บอกแล้วว่ามารนั้นเป็นสัตว์ อ่า เป็น เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้แล้วมันก็ฉลาดนะ มันฉลาด กว่าเราด้วยในหลายๆครั้งหลายๆมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดโอกาส เมื่อเราพาตัวเองไปฟังเสียงของมันเนี่ย ก็สุดท้ายเราก็จะถูกล่อลวงได้นะครับ เหมือนกับ ในสวน เอเดนนะครับ ที่เราก็เห็นนะว่าสุดท้ายเมื่ออีวาเนี่ยไปฟังเสียงของมารไปพูดคุยกับมาร นะ ก็ถูกล่อลวงไปในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย เรา เมื่อเราเป็นแกะที่เราแยกแยะเสียงของพระเจ้า เรารู้ว่านี่คือเสียงของพระเจ้า นี่คือเสียงของมาร นี่คือเสียงของตัวเราเอง นี่คือเสียงของอารมณ์ความรู้สึก เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่เราจะต้อง เด็ดขาดนะ ว่าเสียงของพระเจ้าเราจะ ฟังแล้วเราจะทำตามนะ แต่เสียงอื่นเนี่ย ถ้าหากมันมาแล้วมันแย่งชิงเอาสันติสุขไปจากใจจากชีวิตของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะปิด ประตู ปิดหูปิด เอาไว้นะ ที่ไม่ในการที่จะไม่ให้เสียงนั้นมันมันเข้ามาถึงเข้ามาในชีวิตของเรานะครับนะ เพราะว่าเมื่อเราทำตามเมื่อเราฟังเสียงของพระเจ้า เสียงของพระองค์ก็จะนำเราไปสู่ชีวิตนะครับ เมื่อเรามีปัญหาแน่นอนหลายครั้ง เสียงที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะ ดังอยู่ในหัวของเรา เราจะทำยังไงล่ะ เราไม่สามารถฟังอะไรพร้อมกันได้สอง สองใน ในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งเลย ถ้าเราบอกว่า เอ้ย เราไม่สามารถปิดเสียง ปิดความคิดที่มันไม่ดีที่อยู่ในหัวของเราได้ เราหันมา ฟังเพลงสรรเสริญพระเจ้า เราหันมานมัสการพระองค์ เราหันมาอ่านพระวจนะของพระเจ้า มาฟัง เสียงของพระเจ้านะครับ เมื่อเราฟังเสียงของพระเจ้า เราก็กำลังหันหลัง เราก็กำลังเดินมาอีกทางนึงนะ เป็นการที่เราไม่ได้ เราเป็นการที่เราเลือกได้ ว่าเราจะเลือกที่จะปล่อยให้เสียงของความคิดตัวเราเองมันจะดังไปอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆ หรือเราจะเลือกว่าเราจะ หันออกมาแล้วเลือกที่จะมาฟังเสียงของพระเจ้า นะครับ นั่นคือเรื่องของเสียงที่อยากหนุนใจพวกเรานะ ว่าเวลาที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยหลายครั้ง หลายตอนของชีวิตที่เราเจอประสบพบเจอเรื่องราวต่างๆ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า อ่ะเวลาฟังเสียงของมารแล้วบางทีมันก็ มันจะมันก็มนุษย์นี่ก็แปลกนะ <laughs> คือบางทีฟังเสียงฟังเสียงของที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าฟังแล้วมันก็เจ็บปวดนะ แต่เราก็ยังชอบที่จะฟังมันอยู่นะ เหมือนคนชอบเรื่องดราม่านะ คนอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะ แต่เราต้องรู้ตัวนะ แล้วเราเลือกที่จะหันมาฟังเสียงของพระเจ้านะฮะ เพราะฉะนั้นในมุมของแกะเราก็เป็นแกะที่ฟังเสียงของพระเจ้านะฮะ รู้ว่าเสียงของพระองค์เป็นยังไง อีกมุมหนึ่งนะที่พระคัมภีร์สอนก็คือ วันนี้ผู้เลี้ยงที่ดีเนี่ย <coughs> ดูกันที่หัวใจ ดูกันที่ความรักนะ ใครเป็นผู้เลี้ยงที่ดีหรือเป็นผู้เลี้ยงที่ไม่ดีเนี่ย ดูกันที่ความรักจริงๆ พระเยซูบอกว่ามีผู้เลี้ยง ที่ดีกับผู้เลี้ยงที่เป็นแค่ผู้รับจ้างนะฮะ ถามว่าสิ่งใดที่แตกต่างกัน คือแตกต่างกันที่ความรักนี่เอง เพราะว่าโดยความรัก ผู้เลี้ยงที่ดีจึงยินดีที่จะสละชีวิตของตนเพื่อแกะนะ ถามว่าถ้าไม่มีความรักเนี่ย ใครจะไปสละชีวิตเพื่อคนอื่นได้นะ ทำไม่ได้นะฮะ ให้คุณเก่งให้คุณ ชีวิตดีงามบริสุทธิ์รักษาธรรมบัญญัตินะให้คุณมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าให้คุณมีของประทานเยอะแยะมากมายนะมีของประทานมากเลยวางมือรักษาโรคได้นะเอ่อเผยพระวจนะได้นะ วางมือคนหายป่วยนะขับผี แต่สุดท้ายถ้าขาดความรัก ก็ไม่สามารถเป็นผู้เลี้ยงที่ดีได้ นะ เหมือนที่พระคำที่บอกว่า คุณจะมีของประทานเยอะแยะมากมาย ก็ไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากว่า ขาดซึ่งความรักเพราะว่าความรักสำคัญที่สุดนะฮะวันนี้เนี่ย การที่เราเป็นผู้เลี้ยงนะเราต้องตระหนักว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราไม่ได้มีบทบาทแค่เป็น แกะของพระองค์ บทบาทหนึ่งก็คือเมื่อเรา เติบโตเมื่อเราเดินกับพระเจ้าในความเข้าใจระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องมีบทบาทในการไปเลี้ยงดูไปดูแล แกะใหม่ไปดูแลคนที่ยังไม่ได้เข้าใจ อะไรเกี่ยวกับทางของพระเจ้ามากนักเพราะฉะนั้นทุกคนมีบทบาทในการเป็นผู้เลี้ยงหมดเลยเมื่อเราเข้ามาเป็นแกะของพระเจ้าแต่ว่า เมื่อเราสิ่งสำคัญ ในการที่เราบอกว่าเราจะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเนี่ยในตอนนี้ทำให้เราเห็นว่ามันอยู่ที่หัวใจมันอยู่ที่ความรักจริงๆนะการจะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีได้ไม่ได้แปลว่าคุณ คุณต้องจบศาสนศาสตร์มานะคุณต้องมีปริญญามานะ เฮ้ยคุณจะต้องมีของประทานเยอะแยะมากมายนะ นะ แน่นอนการการที่จะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีได้ เงื่อนไขหนึ่งคือการเข้าใจฟังเสียงของพระเจ้าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะ คงเราคงไปเลี้ยงคนอื่นไม่ได้ถ้าเราก็ไม่เข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้านะแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือหัวใจที่รักแกะ นะฮะ หัวใจที่รัก พระเจ้าด้วยนะ บางทีแกะเราอาจจะไม่รักเนี่ยแต่ถ้าเรารักพระเจ้าเราก็เราก็สามารถทำได้นะเหมือนที่พระเยซูถามเปโตรว่าเจ้ารักเราหรือนะถ้ารักเราก็จงดูแลแกะของเรา นะฮะวันนี้ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญ จะว่าเรารักพระเจ้าก็ตามจะว่าเรารักแกะก็ตามนะ เราต้องมีความรักเพราะถ้าไม่มีความรักเราก็คงจะไม่สามารถที่จะไปร่วมหัวจมท้ายร่วมทุกข์ร่วมสุขกับแกะหรือว่าไปสละชีวิตเพื่อแกะได้ นะครับ และถ้าเราไม่สามารถสละชีวิตเพื่อแกะได้เราไม่ยินดีที่จะไป ร่วมหัวจม จมท้ายกับเขานะ เมื่อมีภัยมาเมื่อมีอันตรายมาเราก็ละเขาไปนะมันก็จะเป็นแค่ ผู้รับจ้างเหมือนที่พระเยซูบอกนะครับว่าผู้เลี้ยงกับผู้รับจ้างก็ต่างกันตรงนี้นี่เองนะต่างกันที่ความรักเพราะถ้าเขามีความรัก เขาก็จะไม่ละแกะตัวนั้นไปนะฮะ นั่นคือสิ่งที่หนุนใจพวกเรานะอีกเรื่องนึงกลับกลับมาเรื่องแกะนิดนึงอันนี้ได้ได้เพิ่มมาในระหว่างที่แมรี่แบ่งปันนะที่บอกว่าแกะเนี่ยเขาต้องออกจากคอกไปนะ แกะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในคอกอย่างเดียว แน่นอนว่าเราเห็นภาพไหมว่า การเลี้ยงแกะกับการเลี้ยงหมูไม่เหมือนกันหมูเนี่ยมันอยู่ในคอกมันได้กินนะ แต่ว่าแกะเนี่ยจะได้กินมันต้องตามผู้เลี้ยงออกไปนอกคอกนะต้องต้องตามออกไปเพื่อไปตามท้องทุ่งนะเหมือนวัวเหมือนเหมือนวัวเหมือนควายแหละนะ คือจะได้กินเนี่ยมันต้องออกจากคอกไปนะมันต้องเดินไปนะมันต้องตามผู้เลี้ยงไปว่าผู้เลี้ยงพาไปกินหญ้าที่ตรงไหนพาไปกินน้ำที่ตรงไหน ถ้าอยู่ในคอกเนี่ยมันไม่ได้กินนะเหมือนที่บอกว่าตามออกไปทางประตูนั้นน่ะแล้วจะได้อิ่มนะเป็นภาพที่สำคัญเหมือนกันว่าเนี่ยเมื่อเรามา เชื่อพระเจ้าเมื่อเรามาเป็นแกะของพระเจ้าเราต้อง ยินดีที่จะออกไปถ้าพระเจ้านำเราออกไปนะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะเราต้องออกไปจากคอกพระองค์ต้องพาเราไปเราต้องตามพระองค์ไป เมื่อเรา action เมื่อเรากระทำนั่นแหละเราจึงจะได้กินและได้อิ่มหนำสำราญนะก็คงไม่ลง detail มากเอาแค่นี้ครับวันนี้นะ อ่ะใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ